ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Developer ชั้นนำของเมืองไทยก็คือ Siamese Asset จำกัดมหาชนค่ะ เดี๋ยวเราขอเชิญผู้บริหารแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สุนันทา นามสกุลสิ่งสรรเสริญตำแหน่ง ซี โอ โอ ของบริษัท Siamese Asset จำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ได้รับโครงการประเภทรางวัลโครงการอะไรอะคะ
วันนี้เรามารับทั้งหมด สาม รางวัล รางวัลแรกนี่ก็จะเป็น low rise ประเภท low rise residential low rise นะคะ
อ่ะ
รางวัลที่สองก็จะเป็น environmental นะคะ รางวัลที่สามก็จะเป็น affordable สามรางวัลเลยวันนี้
อยากจะให้บอกจุดเด่นของแต่ละโครงการหน่อยค่ะ
อ่าโอเค รางวัลอ่าโครงการที่ได้รางวัลสองรางวัล คือโครงการ Monsane ตั้งอยู่ตรงราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็รางวัลที่ได้นี่คือเป็นประเภท residential ส่วนตัวที่ได้ environmental ก็เป็นโครงการเดียวกัน เราอยากจะบอกว่าเราเป็นโครงการแนวราบที่แรกในประเทศไทยที่ได้ Green Project ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ Blossom รังสิต ตัวนี้เราได้ affordable เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่เราก่อสร้างโดยที่ควบคุมต้นทุนนะคะ แล้วก็แต่สินค้าที่ออกมานี่คือเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถซื้อได้ แล้วก็ได้โครงการ affordable นะคะ แต่ไม่ว่าจะโครงการ Monsane หรือที่ Blossom
ค่ะ
ตัวนั้นเราก็ได้ Green Certificate เหมือนกัน
อื
นี่เป็นที่มา
มค่ะค่ะไม่แปลกใจนะคะที่ทาง Siamese Asset เนี่ยจะได้รับรางวัลมากมายนะคะขอทราบความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้หน่อยค่ะ
ดีใจค่ะ วันนี้มา tag team เยอะมากเลย ต้องนั่งสามโต๊ะสามรางวัล <laughs> ต้องนั่งให้เต็ม <laughs> น้องๆที่ทำโครงการนี้ทุกคนแบบตื่นเต้นค่ะ
เข้าร่วมยินดีกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะอยากจะขอเชิญให้เชิญชวนผู้ประกอบการหรือว่านักพัฒนาค่ะส่งโครงการเข้าร่วมประกวดรางวัล FIABCI นิดนึงค่ะ
คือเนื่องจากว่าโครงการนี้แล้วก็ทางคณะกรรมการแล้วก็สถาบันที่เป็นผู้แจกรางวัลเนี่ยเป็นหน่วยงานต้องบอกว่าเป็นระดับ international แล้วเวลาที่ไม่ว่าจะโครงการใดได้รับรางวัลเนี่ยชื่อเสียงมันก็กระจายไปทั่วโลก
ใช่
นี่คือข้อดี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็บริษัท
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ มันก็เป็น good reference สำหรับบริษัทเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้ด้วยความยินดีค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ